โอเคนะครับ ก็พบกับ Thermodynamics 101 นะครับ เวลา 7 โมงเช้าเหมือนเดิมเนาะ แล้ววันนี้เราคุยกันไว้นะครับ ว่าเราจะมาลุยกันในวัฏจักรออโต้นะครับ เป็นตัวแรกเนาะ เป็นวัฏจักรตัวแรกนะครับ ที่ ผมเนี่ยจะมาเล่าให้ฟังว่าเฮ้ยมันเป็นมายังไงนะครับ แล้วก็หลักการทำงานเนี่ย มันเป็นยังไงนะครับ ก็เล่าคร่าวๆนะครับออโต้เนี่ยมันก็ตั้งมาจากชื่อคนที่ คิดวัฏจักรเนาะชื่อเขานะครับ ก็ชื่อว่าออตโต้นี่แหละ เป็นคนเยอรมันนะครับ เขาเป็นคนที่สร้างเครื่องยนต์แบบ 4 จังหวะนะครับ หรือว่า four stroke engine ขึ้นมานะครับ แล้วก็ให้เกียรติกับเขาเนาะนะครับ ให้ชื่อว่าเป็นวัฏจักรของคนนี้เลยก็คือวัฏจักรออตโต้นะครับ โดยที่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้นะครับ ในวัฏจักรออตโต้ ก็มีคำศัพท์นะครับ ที่อยากให้ พวกเรานะครับได้รู้ก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้าง มันจะมีอยู่ 2 ตัวนะครับ ที่พวกเราต้องรู้ก็คือ 1 นะครับ TDC นะครับ TDC คืออะไร TDC ย่อมาจาก Top Dead นะครับ Center TDC นะครับ Top Dead Center หรือว่าภาษาไทยเนี่ยเขาเรียกว่าศูนย์ตายบนนะครับ ศูนย์ตายบนนะ แล้วก็ BDC นะครับ BDC มี top แล้วก็ต้องมีอะไรครับ bottom ใช่ไหมbottom นะครับ bottom dead center ก็ละไว้ละกันนะครับละไว้ละกัน ทีนี้ ไอ้ top dead center กับ bottom dead center เนี่ยมัน มาบอกทำไมนะครับ คือไอ้ตรงนี้นะครับก็ต้องบอกก่อนว่ามันเป็น ในส่วนประกอบนะครับ ที่เขาเรียกกันในกระบอกสูบเนาะนะครับ กระบอกสูบเนี่ยอย่างที่ เราเคยเห็นมาเนาะแต่ว่าเราก็ไม่ได้ลงรายละเอียดลึกนะครับ ว่าในภายในกระบอกสูบเนี่ยมันมีอุปกรณ์ตัวไหนบ้าง แต่ทีเนี้ยเราก็จะมาเพิ่มขึ้นนิดนึงนะครับ เพิ่มความรู้ตรงนี้นิดนึงผมวาดกระบอกสูบขึ้นมานะครับ ตรงนี้เป็นกระบอกสูบของผม กระบอกสูบหลักๆนะครับ มันจะมี อยู่ 2 อัน มีฝั่งนี้นะครับ กับ มีฝั่งตรงนี้ ฝั่งตรงนี้นะครับ <coughs> เขาจะเรียกว่า ฝั่ง intake นะครับ ตัวนี้ intake นะครับ ฝั่งนี้มันจะเป็น exhaust นะครับ ฝั่งนี้เป็น exhaust exhaust ก็คือไอเสียนั่นแหละนะครับ ตรงนี้ฝั่ง ID ID คืออะไร ก็เคยบอกไปแล้วนะครับ ID เนี่ยมันก็จะมี ตัวที่เข้ามานะครับ ก็คือ อากาศ บวกกับ fuel นะครับ บวกกับเชื้อเพลิงผมจำไม่ได้เขียนไงโอเคบวกกับเชื้อเพลิงแล้วกันนะครับ fuel เลยเชื้อเพลิง เราเขียนผิดอีกแหละ <laughs> โอเค อากาศบวกเชื้อเพลิงนะครับตรงนี้ แล้วมันจะมีส่วนของ ตัวนี้ครับ ศูนย์ตายบน ก็คือลูกสูบเนี่ย มาอยู่เกือบชิดไอตัวฝั่ง intake กับ exhaust เนี่ยนะครับ เส้นนี้เขาเรียกว่า TDC นะครับ TDC แล้วก็ มีส่วนข้างล่างนะครับน่าจะประมาณนี้แล้วกันกะเอานะครับไม่ได้เป๊ะมากเนาะเขาเรียกว่า BDC นะครับหรือว่าศูนย์ตายล่างก็คือในช่วงระยะตรงนี้นะครับเขาจะเรียกว่าช่วงชัก ช่วงชักภาษาอังกฤษเราจะเรียกที่เราเรียกว่า stroke นะครับ กี่ stroke กี่ stroke นั่นแหละครับนี่มันก็มาจากตรงนี้แหละนะครับช่วงชัก ตัวลูกสูบก็จะวิ่ง ขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงตรงนี้นะครับระหว่าง TDC กับ BDC นะครับระหว่างตัว Top Dead Center กับ Bottom Dead Center นะครับอันนี้ก็เป็นความรู้ในเรื่องของลูกสูบก่อนนะครับเพราะว่าอะไร คือถ้าเราไม่รู้เรื่องลูกสูบนะครับพอไปถึงวัฏจักรเนี่ยเราก็จะงงนะว่าเฮ้ยแต่ละกระบวนการที่มันทำนะมันมีอะไรบ้างนะครับ ทีนี้เราก็มาคุยกันนะครับในเรื่องของ Otto Cycle นะครับคือ Otto Cycle เนี่ยมันจะมี กระบวนการอยู่4กระบวนการนะครับก็คือมีกระบวนการอัดนะครับกระบวนการขยายตัวกระบวนการคายและกระบวนการดูดนะครับหรือว่าเราอาจจะเคยได้ยินว่าดูดอัดระเบิดคายนะครับมันก็มาจากไอ้ตัวนี้แหละเนาะ คือผมก็จะ วาดรูปง่ายๆอย่างนี้นะครับ มันมีอยู่4ตัว กระบวนการแรกนะครับ ฟืบ ผมวาดอันนี้มา4อันเลย ปึ๊บนะครับ ก๊อปก่อนนะครับผม ดูก่อนเห็น มีอยู่4ตัวเนาะผมก็ว่า4อันครับผม กระบวนการแรกนะครับก็จะเป็นกระบวนการที่เรา อัดนะครับตัวลูกสูบเข้าไป นะตัวลูกสูบผมอยู่นี่นะครับ นี่ลูกสูบ เราทำการอัดนะครับ กระบวนการนี้คือกระบวนการอัด จังหวะอัดเนี่ยมันจะเกิดการ spark นะครับ ตรงนี้ นี่ ระหว่างตัว เชื้อเพลิงนะครับ เกิดการ spark ตรงนี้เนาะอัดเข้าไปนะครับ พอ spark อันนี้เสร็จนะครับ มันก็จะเกิดการคายออก นะครับ มันก็คายออกนี้ นี่คายออกนะครับ ตอนจังหวะคายออกมันจะมีการปล่อยนะครับไอเสีย ออกไปนะครับ นี่ปล่อยไอเสียออกไปเนาะระหว่างการ ช่วงของการระเบิดนะครับ หรือว่าการเผาไหม้การสันดาปนั่นแหละนะครับ ที่เขาเรียกกันเนาะ แล้วก็มันจะเป็นกระบวนการที่ สุดท้ายนะครับ มันจะเป็นกระบวนการดูด โอเค ดูดอัดระเบิดคายนะครับ กระบวนการดูดก็ ลูกสูบนะครับ กลับมาอยู่ที่ตำแหน่งนี้แล้วก็ตัวของ Intake นะครับ เปิดออกเพื่อเอาอากาศกับเชื้อเพลิงอันใหม่เนี่ยเข้ามานะครับ อากาศกับเชื้อเพลิงอันใหม่เนี่ยเข้ามา โอเคไหม ก็เป็นดูดอัดระเบิดคายนะครับ ดูดอัดระเบิดคาย อันนี้ผมเขียนผิดเนาะ ต้องไปอย่างนี้นะครับ ระเบิดลูกสูบก็ลงมา เอาใหม่ โอเค เดี๋ยวจะงงกันอีกนะครับ จังหวะแรกเป็นการอัดเข้าไปนะครับ อัดเข้าไป อัดเข้าไปอย่างนี้ โอเค อัดลูกสูบเข้าไป พออัดเข้าไปเสร็จปุ๊บนะครับ มาถึง ช่วงของ ผมควรที่จะเขียนอย่างนี้ให้ด้วยเนาะ นะครับปึ๊บ ตรงนี้คือ T D C นะครับ อันนี้ B D C โอเค จังหวะแรกนะครับ อัดเข้าไปจาก bottom นะครับ ไปที่ top เนาะนะครับ พอไปที่ top เสร็จเกิดการระเบิดนะครับ หรือว่าการสันดาปหรือการเผาไหม้เนี่ย ตรงนี้เกิดขึ้นนะครับ พอเกิดการเผาไหม้ปุ๊บ pressure มันสูงไงครับ pressure สูงมันทำให้ตัวลูกสูบเนี่ย ลงมานะครับ ทำให้ตัวลูกสูบลงมา พอทำให้ตัวลูกสูบลงมาเสร็จปุ๊บนะครับ ก็จะเกิดการ ปล่อยไอเสียออกนะครับ ปล่อยไอเสียออก ลูกสูบก็จะเคลื่อนที่ไป ที่ตำแหน่ง top อีกครั้งนะครับ พอเคลื่อนที่ไปตำแหน่ง top อีกครั้ง ก็จะมาถึงกระบวนการดูดนะครับ กระบวนการดูดเนี่ย มันก็จะ ออกมาอย่างนี้มันก็ดูดฟืดก็คือเป็นการดูด intake air นะครับ บวกกับเชื้อเพลิง เข้ามานะครับ ก็คิดภาพนะครับ เหมือนเราเอาตัวของ สลิง ไอ้ที่เป็นเหมือนเข็มฉีดยาครับ ดูดน้ำขึ้นมา มันก็จะเป็นกระบวนการแบบนั้นแหละครับ น่าจะคล้ายๆกันเนาะนะครับ อันนี้ก็เป็น 4 กระบวนการก็คือดูดอัดระเบิดคายนะครับ คือผมก็พยายามที่จะ อธิบายให้มันง่ายที่สุดนะครับ แต่ถ้ามีข้อสงสัยอะไรก็ถามมาได้นะครับ วันนี้ผม พยายามเรียบเรียงคำพูดแล้วนะครับ มันอาจจะดูงงๆสักนิดนึงนะครับ แต่ถ้า ไม่เข้าใจนะครับ ถามได้เลยเนาะ โอเค มันก็จะมีอยู่ 4 จังหวะนะครับ ดูดอัดระเบิดคาย ประมาณนี้ของไอตัววัฏจักรออโต้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ วัฏจักรออโต้ เราจะมาเจาะในกระบวนการของมันนะครับ มันมีอยู่ 4 กระบวนการก็คือ 1 ไป 2 2 ไป 3 3 ไป 4 4 ไป 1 นะครับ มันก็จะวนเป็นวัฏจักร แต่ที่เราเรียนกันนะครับ ไม่ใช่ real Otto cycle นะครับ แต่จะเป็น ideal หรือว่า Otto cycle ในอุดมคตินะครับ เพื่อที่จะง่ายในการวิเคราะห์นะครับก็ติดตามดูนะครับ แต่ก็ต้องบอกก่อนว่า อากาศนะครับ มันก็จะเป็นอากาศในอุดมคติเหมือนกันนะครับ ก็คือเราจะตัดปัจจัยที่มันวุ่นวายวุ่นวายออกไปนะครับ เราจะ คิดแค่ อากาศที่มันสามารถ เปิดตารางของเราได้นะครับ ก็คือตารางเทอร์โมที่เรามีนี่แหละเนาะนะครับ ก็ฝากติดตาม เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาคุยกันต่อนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ